สวัสดีครับทุกคนก็คือตอนนี้ไลฟ์สด เป็นอีกแล้ว นี่รอบที่5แล้วนะที่เราไลฟ์สดน่ะ ทำไมไลฟ์สดมันชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะเราก็งงนะ ปกติไลฟ์สดเราไม่ค่อย จะมีปัญหาทุกวันอาทิตย์ตลอดเลยเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตเปิดคอมเมนต์กันนะ มาแล้วคอมเมนต์แล้วโอเคเดี๋ยวเปิดคอมเมนต์แป๊บนึงละกันให้น้องคิตตี้ก่อนโอเค พิมพ์หาน้องคิตตี้แป๊บนึงนะ มาแล้วครับน้องวาอิวรอบที่5ใช่รอบที่5แล้วอ่ะ คือแบบ ปกติทุกวันอาทิตย์ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเนาะแต่ว่าวันนี้ มีปัญหาอีกแล้วจ้ามีปัญหาอีกแล้วว่า <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ
หนูว่าพี่ควรเปลี่ยนแอปค่ะ หนูว่าพี่ไลฟ์พี่มีปัญหาอีกแล้วเกือบ10 ครั้งแล้วค่ะ
ใช่น้องคิตตี้บอกเลยว่าไลฟ์สดครั้งนี้คือแบบ ปัญหาเยอะมากปัญหาอุปสรรคคือเยอะจริงๆ เนาะตั้งแต่ตอนเปลี่ยนเป็นแนว เนาะเปลี่ยนเป็นแนวเลยนะ แนวตั้งแล้วตั้งแต่ตอนไลฟ์สด YouTube ใช่ปะ แล้วก็ตอนเนี้ยเราไลฟ์สดนี่เราไลฟ์สดแอปอื่นเรียบร้อยแล้วแต่ว่า คือแบบมันเด้งเด้งเด้งตลอดเวลาเลยอะคือแบบ ทำไมวันนี้มันเป็นวันอะไร หรือว่าเป็นวันดวงไม่ดีเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ ทำไมรู้สึกเรามันเป็นแบบนี้อ่ะเนาะ สาธุ อย่าให้ไลฟ์สด หลุด10ครั้ง หลุดเป็นไง พี่ไม่มีสตินึง สาธุ พี่ อย่าให้ไลฟ์สดหลุด10รอบใช่อย่าให้ไลฟ์สดเราอ่ะอย่าให้หลุด10รอบเลยเนาะ
หนูว่าไลฟ์พี่เริ่มไม่ราบรื่นแล้วอะค่ะ หนูว่า
ใช่คือแบบ ไลฟ์แบบ ไม่ค่อยรับเรื่องก็คือจริงอยู่นะน้องคิตตี้ ปกติส่วนใหญ่อะทุกวันอาทิตย์เราก็แบบมีความสุขการไลฟ์สดอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้มันแบบ มันดวงไม่ดีหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่ามันเป็นไรเปล่าไม่แน่ใจอะเนาะ คืองงเราก็งงชีวิตตัวเองอยู่นะ โอเคก็ขอบคุณผู้ติดตาม1คนละกันเนาะที่ติดตามเราขอให้ผู้ติดตามเราถึง700คนละกันนะอยากให้ผู้ติดตามถึง700คนเยอะๆจังเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยว ขออนุญาตนะ
แล้วเน็ตหนูมันก็เริ่มไม่ค่อยดีด้วย
ขออนุญาตพิมพ์คอมเมนต์นิดนึงนะก็จริง ก็จริง ก็จริงอยู่ครับน้องคิตตี้อ้าวพิมพ์ผิดนิดนึง ใครเคยเจอไลฟ์สด ปัญหานี้บ้างก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้เลยจะได้เล่าประสบการณ์ชีวิตละกันเนาะ เนาะเดี๋ยววันนี้ก็ จะปิดไลฟ์กันแล้วนะ ก็จริงๆก็เราไม่อยากจะปิดไลฟ์หรอกแต่ว่าวันนี้ก็จะ อยากจะปิดไลฟ์ก่อนนะเนาะ เพราะว่าคือแบบตอนนี้คือแบบมันมีปัญหาเยอะมาก คือแบบวุ่นวายไปหมดอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอาทิตย์หน้าแหละ ขออนุญาตสักครู่นะ เอาคอมเมนต์ของน้องคิตตี้ออกก่อน ไม่ใช่ของน้องคิตตี้นะ โอเคขออนุญาตเข้าเกมซากุระนิดนึงละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะ น้องคิตตี้เขาส่ง ID มา ID นึงก็คือวันคริสต์มาสเนาะเดี๋ยวขอ อนุญาตพี่เราจด ID เรียบร้อยแล้วเนาะก็ขออนุญาต ใส่ ID ละกันเนาะใส่ ID ตอนนี้เลยละกันเนาะ โอเคขออนุญาต พิมพ์ ID แป๊บนึงละกัน โอเค 34 17 30 27 85 48 81โอเค ID น่าถูกนะ โอเควันคริสต์มาสประจำปี2524เนาะ ไม่ใช่4 2567พูดผิดเนี่ยขออภัยนะเพราะว่า เราไม่ค่อยมีสตินิดนึงเนาะ เพราะว่าวันนี้คือเครียดนิดนึง คอมเมนต์มาใหม่ยังโอเค เน็ตที่บ้านวาอี เน็ตที่บ้านน้องวาอิวดีไหมครับ ปกติเน็ตบ้านเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับน้องพี่ปื้มขอโทษที ปกติเน็ตบ้านเราไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แล้วนะครับ พี่ปื้ม แต่ว่านี่เรารู้สึกสงสัยแปลกนิดนึงเนาะเน็ตบ้านเราอาจจะไม่ดีเปล่าเพราะว่า ปกติเราก็ใช้เน็ตทุกวันทุกวันแบบนั้นเนาะ แต่นี้เราไม่ค่อยทราบไม่ค่อยรับทราบนะไม่ค่อยทราบนิดนึง โอเค เรา โอเคกดดาวเรียบร้อยเนาะ จะได้บันทึกไว้ก่อนเนาะโอเค มาถึงกันแล้วนะก็คือวันคริสต์มาสนะอุ๊ยที่นี่ก็สวยอยู่นะกันนะเพราะว่าจะได้เอาไว้ประกอบละครรัก รัก รักนะนายเซนตาคลอสที่รักเนาะจะได้ประกอบเรื่องนี้สักหน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสอันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งในวันคริสต์มาส แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นข้าวผัดตามใจ ดีมาก ซูชิแซ่บๆคำละ5 บาทโอ้โหดีเหมือนกันนะเนี่ย เคาน์เตอร์โอเคอันนี้ก็จะเป็นร้านช็อกโกแลต เนาะ อันนี้ไว้ประกอบละครได้เลยเนาะ ต้องรอปีหน้าแหละเพราะว่าปีนี้จะเป็นเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ต้องรออีกทีเดือนหน้าแหละทุกคน กว่าจะได้ถึงนะ เราต้องไปเข้าค่ายลูกเสือตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ เราจะเข้าค่ายตั้งแต่วันที่18 19 20ธันวาคมคือเดือนหน้านะ บอกเลยว่า เสียดายอ่ะ เราก็ต้องไปเข้าค่ายลูกเสืออีกอ่ะ เราต้องเข้าค่ายลูกเสือกับ โรงเรียน11โรงเรียนนะก็คือโรงเรียนเมือง1เมือง2เมือง3เมือง4เมือง5เมือง6เมือง7เมือง8เมือง9เมือง10เมือง11ก็คือรวมกันแล้วคือ11โรงเรียน11เมืองแหละทุกคน คือเราต้องเข้าค่ายโคเจียรุ่นเดียวด้วยกันนะที่อยู่ม.1นั่นแหละโอ้โห เราจะนอนได้ป่ะไม่แน่ใจนะ คือแบบต้องว้าวุ่นแน่นอน เดี๋ยวค่อยมาเล่าประสบการณ์ตอนเข้าค่ายลูกเสือใน เดือนหน้าละกันเนาะ เพราะว่าเดือนนี้ยังไม่ถึงต้องรอเดือนหน้าแหละ ก็ตั้งแต่19 18 19 20ธันวานะถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคขออนุญาตรีวิวกันต่อละกัน เดี๋ยวค่อยมาพูดตอนเข้าค่ายลูกเสืออีกทีตอนเดือนหน้าแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตเนาะ อุ้ยคอนเสิร์ตนี้ไว้ทำแบบ เอาไว้แบบ ให้วงเลดเลิฟมาออกแสดงไหมเนาะให้เป็นแขกรับเชิญหรือเปล่าไม่แน่ใจใครเห็นด้วยก็เห็นกันด้วยนะครับทุกคนใครเห็นด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพจเราจะปล่อยป่ะไม่แน่ใจ เพจที่แบบรีวิวแรกก็จะเป็นเพลงชื่อว่าจุดประกายรักนะ โอเคแล้วก็คอนเสิร์ตบลอเนาะเรารีวิวคอนเสิร์ตบลอแล้วแล้วก็ มีบันไดที่ให้เขาเดินด้วยเนาะแล้วก็จะมีที่นั่งด้วยเนาะก็จะมีประมาณนั้นเนาะทุกคน อ่ะแป๊บนึงเมื่อกี้เห็นมันแบบ สงสัยตาเราวิเศษมากเลยเนาะ อ๋อต่อมาก็เป็นลานจอดรถโอเค ถือว่าดีเหมือนกันเนาะเอาไว้แบบประกอบละคร แบบวันคริสต์มาสได้เลยเนาะโอ้โหถือว่าสถานที่เนี้ยคือแบบดีสุดๆเลยจ้าโอ้โหดีมากเลยเนาะ ใครอยากจะไป เที่ยวบ้านใครอยากจะ ไปเที่ยวของเที่ยวบ้านเนาะเที่ยวบ้านของน้องคิตตี้ที่น้องคิตตี้สร้างอะไรนะวันคริสต์มาสไว้ก็เดี๋ยวเราจะแจกดีไทยคลิปละกันเนาะ เฉพาะรายนี้เท่านั้นนะจ๊ะทุกคน วันนี้จะได้เป็นวันนี้ขออนุญาตเป็นแม่ค้าหนึ่งวันละกัน <laughs> แม่ค้าจริงหรือเปล่า <laughs> นั่นเนาะ ดูคอมเมนต์ก่อนนะ ขอดูก่อน ขออนุญาตเป็นแม่ โอเคไม่คอมเมนต์มาเนาะ เดี๋ยวก็จะเริ่มปิดแล้วกันแล้วเนาะ ขออนุญาต เลิฟสักนิดนึงละกันเนาะ ที่แบบ ไลฟ์ว่างๆเนาะขออนุญาตลบไปนึงละกัน อันนี้คือไลฟ์ว่างเปล่านะขออนุญาตลบนะ โอเค น้องคิตตี้ส่งอะไรมานิดนึงขออนุญาตดูก่อนนะ เดี๋ยวหนูจะเอา ID นี้ ไปตั้งนะเอา แชทของน้องคิตตี้ ออกแล้วหนึ่ง <laughs> แชท Messenger เรานะ ออกไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คอยดูกันนะ หนูจะเอา ID นี้ไปส่งให้พี่แตงกวา ด้วยนะคะ ขออนุญาตรบกวนนะคะ โอเคไม่เป็นไรครับน้องคิตตี้สามารถ ตอบทั้งใน YouTube ทั้งในแชทได้เลย เพราะว่า เราเป็นคนที่แบบว่างเปล่าอยู่แล้วเนาะ ตอบแชทก็ตอบเอาได้เลยนะคะ โอเค ขออนุญาต ดูก่อนนะ
แล้วหนูจะไปเข้าค่ายลูกเสือที่สวนนงนุชด้วยค่ะ จังหวัดชลบุรีจังหวัดพี่ด้วยค่ะ
โอ้โห อุ๊ยจังหวัดเราด้วยเหรอ โอ้โห จะได้เข้าค่ายลูกเสือ กับน้องปอไหนเปล่าไม่แน่ใจนะคิตตี้ รอให้ดูก่อนนะ
หนูคิดว่าการเดินทางน่าจะสวัสดิภาพด้วย
ก็จริงอยู่นะน้องคิตตี้ เราก็เกิดอยู่เราเกิดที่ชลบุรีอยู่แล้วเราเกิดที่ชลบุรีอยู่แล้ว คือแบบสถานในชีวิตไม่ได้เปลี่ยนสถานที่ไปไหนเลย ก็คือสถานที่อะไรนะ ที่แบบ อยู่มานานยาวนานมากเลยก็คือสถานที่ลุนนุชนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แลนหรือเสืออะไรนะ วชิรารุเปล่าไม่แน่ใจนะเราจำไม่ได้ละแต่เราเคยเข้าค่ายแต่ตอนป.5 ป.6 และตอนนี้ก็คือม.1 โอ้โหก็คือก็รวมกันแล้ว2ปีกว่าๆเนาะ เนาะ แต่ว่าตอนป.4 เราไม่ได้เข้าค่ายเพราะว่าช่วงนั้นคือช่วงโควิด-19 พอดีนะทุกคน เนาะ เราไม่ได้เข้าค่ายเลยโอ้โหขอบคุณนะครับทุกคน อุ๊ยเท่าไหร่แล้วเนาะผู้ติดตาม608 680 800คนแล้วเหรอโอ้โห ถือว่า เร็วมากเลยอ่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามเรา จนถึง680คนแล้วถือว่าผู้ติดตามเราถือว่าก็เยอะแล้วนะ ก็จะเข้าใกล้ถึงผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วนะ ใกล้จะ70แล้วอ่ะ700คนแล้วว่าโอ้โหรู้สึกดีใจมากเลยอ่ะทุกคนขออยากให้ผู้ติดตามถึง1,000เลยอ่ะ แล้วเมื่อไหร่จะได้ถึง1,000อ่ะทุกคนรู้สึกแบบดีใจแล้วว่าทุกคน ก็ขอบคุณอีกครั้งนะกันที่แบบทุกคนติดตามตั้งแต่ตอนที่เราทำคลิปมาตั้งแต่ช่วงแรกๆจนถึงช่วงปัจจุบันเนาะก็ขอบคุณอีกครั้งนึงละกันที่ ทำให้เราผ่านมาถึงจุดนี้ได้เนาะทุกคนก็ขอบคุณละกันเนาะ อ่ะ ก็จะเริ่มเข้าสู่การปิดไลฟ์แล้วโอ้โห ก็ถือว่าเราไลฟ์สดตั้งแต่ ประมาณเที่ยงกว่าๆหรือเปล่ามันไม่แน่ใจเนาะ ตั้งแต่ตอนที่มีปัญหาทาง YouTube นั่นแหละ ตั้งแต่ประมาณ 11 นาฬิกา 11 นาฬิกาครึ่งๆกว่าๆเปล่าไม่แน่ใจนะเราจะไม่ได้แล้ว ตั้งแต่ตอนที่มีปัญหา YouTube ขึ้นมาเลยแต่แรกเลยคือแนวตั้ง ทำไมไม่เป็นแนวนอนอ่ะทุกคนคือแบบงงมากตั้งแต่ช่วงแรกเลยจนถึงช่วงปัจจุบัน เนาะทุกคน ตั้งแต่เราไลฟ์สดแอปนี้มา 2-3 รอบมาคือแบบ ทำไมมันชอบหลุดตลอดเลยอ่ะทำไมเป็นแบบนี้อ่ะปกติไม่ค่อย มีปัญหาแล้วนะทุกคน ตอนที่เราไลฟ์สดแอปนี้มานานนะก็ปกติไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะ เราไลฟ์สดจนถึง1 ชั่วโมงครึ่งๆกว่าๆแบบนี้ทุกคนก็สามารถดูย้อนหลังกันก่อนได้เลยนะเราเคยใช้แอปนี้อยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะ ที่มีรูปภาพอย่าง ดาราศิลปินอย่างเช่น ปอภูวินวินนี่สตังอะไรเอ่ยอูบูมาปูนอะไรต่างๆทุกคนเราเคยใช้แอปนี้อยู่ ก่อนที่จะถึงเนี่ยก่อนที่เราจะไลฟ์ YouTube ปัจจุบันก่อนที่จะมีปัญหาใน ช่วงนี้เนาะ โอ๊ยถ้าทำไม่ผิดนะน่าจะมี Gemini Fourth ด้วยนะเนี่ยเราเคยไลฟ์สด แอปนี้อยู่นะถ้าทำไม่ผิดนะสามารถดู แอปนี้ได้ก่อนได้เลยนะทุกคนเราเคยไลฟ์สดอยู่นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวจะปิดเดี๋ยวปิด35แล้วเนาะโอเคก็ขอบคุณ ละกันเนาะที่มาดูไลฟ์ตั้งแต่ตอนที่มีปัญหาจนถึง ตอนนี้นะทุกคนโอเคก็ขอบคุณละกันเนาะโอเคเดี๋ยวจะปิดไลฟ์กันแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเรา35ละกัน เดี๋ยววันนี้ติดตามรับชมละครสั้นตอนเดียวจบนะ ก็จะเป็นแนววันลอยกระทงนะก็คือละครเรื่องเด็กการในวันลอยกระทงนะคะ วันเพ็ญเดือน12ผ่านไปแล้ว เนาะ เนาะ ตั้งแต่วันที่15เรายังไม่ได้ลงคลิปเลยเนาะ เพราะว่าต้องทำไม่ผิดนะเราถ่ายไปแล้ว บางฉากแล้วก็คือบางฉากคือเรายังถ่ายไม่เสร็จเนาะ เลยก็เลื่อนไปเป็นวันเสาร์แต่ว่าวันเสาร์เราก็ตัดต่ออยู่ไม่ค่อยว่างนิดนึงก็เราไม่ลงเนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะลงเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าวันนี้เรา ลงไม่ทันก็งดมากันด้วยนะทุกคน ถ้าวันนี้เราโดนคังก็ ขอให้ถึง1,000แล้วกันนะการดูนะทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวจะปิดไลฟ์กันแล้วเนาะ โอเค ขออนุญาต รอ 35 แป๊บนึงละกันถ้าถึง 35 แล้วก็จะเริ่มปิดไลฟ์กันแล้วเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ติดตามกันต่อนะครับทุกคนในไลฟ์สดเรานะครับหวังว่าอาทิตย์หน้าจะไม่มีปัญหาการเกี่ยวกับ ไลฟ์สดเกี่ยวกับไลฟ์สดหลุดอีกนะอย่าให้เป็นแบบนี้นะไลฟ์สดนะอย่าให้เป็นแบบนี้อีกแล้วนะอย่าให้เป็นอีกนี้ อีกนะโอเคเดี๋ยวจะปิดไลฟ์กันแล้วเนาะอ่ะถ้าเราพูดผิดพูดถูก พูดซ้ำอยู่บ้างก็ขออภัยแล้วก็งดดราม่ากันด้วยนะคะ ก็เราเป็นคนที่พูดเร็วมากพูดไม่ค่อยชัดเจนนิดนึงนะเพราะว่า พูดเร็วไปเรื่อยเนาะ สำหรับใครพูดทันหรือไม่ทันก็ ไม่รู้ว่าทุกคนเขาจะพูดทันเปล่า คนจะได้รู้เรื่องเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็งดดราม่ากันด้วยนะโอเคขออนุญาตปิดแล้วกันแล้วแค่นี้เนาะขออนุญาตปิดแล้วกันก่อนนะเดี๋ยวเจออาทิตย์หน้านะขอให้อาทิตย์หน้าอย่าให้เป็นแบบนี้นะโอเคขออนุญาตปิดแล้วกันแล้วนะโอเคเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับโอเคสำหรับช่วงนี้ ไปกันก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนขอให้ไปนะ โอ้ยจะเป็นไงนะโอเคบ๊ายบาย